พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธี จัดแสดงเรือในขบวนพยุหยาตราทางชลมารค โดยมีเรือพระที่นั่งสำหรับพระมหากษัตริย์ประทับ คือเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ และเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้า รวมถึงเรือโขน ซึ่งเป็นเรือที่ต่อเสริมหัวเรือท้ายเรือให้หงอนเชิดขึ้นไปอีกสี่ลำ ประกอบด้วยเรือเอกชัยเหินหาว เรือครุฑเหินเห็ด เรือกระบี่ปราบเมืองมาร และเรืออสุระวายุภักษ์ ทั้งนี้ขบวนพยุหยาตราทางชลมารค หมายถึงริ้วกระบวนเรือพระราชพิธี ที่จัดขึ้นสำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินประกอบพระราชพิธีสำคัญต่างๆ เช่นพระราชพิธีถวายผ้าพระกฐิน พระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นต้น กรุงศรีรวมสืบสานความเป็นไทย